อ๋อเข้าใจแล้วครับ น้ำตกประโอนละออนี้จะไหลมาจากน้ำตกห้วยหลวงนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศใกล้ๆครับ ไปได้ไหมเนาะ โอ้ดูทาง ลำบากมากเลยครับผม น้ำตกประโอนละออนะครับผมนี่กำลังไป โอเค จุดสิ้นทาง นี่ ครับรอชมนะครับผมน้ำตกประโอนละออนะครับ นาเนาะ นี่บรรยากาศครับ น้ำตกประโอนละออนะครับ จะไหลมาจากน้ำตกห้วยหลวงนะครับผมหนึ่งแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจครับน้ำตกประโอนละออนะครับ ครับนี่คือน้ำตกประโอนละออนะครับผม เดินไปเดินมาเจอเสียนพญานาคครับหนึ่งเสียนครับน้ำตกประโอนละออครับนี่ดวงตาครับส่วนนี้ปากครับผม นี่ โอเคครับหนึ่งแชร์นะครับผม ครับนี่คือบรรยากาศครับน้ำตกประโอนละออแล้วก็น้ำตก ห้วยหลวงครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับผม ครับนี่คือทางลงน้ำตกประโอนละออนะครับผม นี่บรรยากาศครับน้ำตก ประโอนละออ ประโอนละออนะครับผม โอเคครับหนึ่งแชร์นะครับผมน้ำตกประโอนละออนะครับ นี่ จะอยู่ด้านหลังน้ำตก ห้วยหลวงนะครับพอน้ำตกห้วยหลวงเดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอน้ำตกประโอนละออนะครับผมนี่บรรยากาศครับ โอเคครับฝากด้วยนะครับหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เที่ยวอุบลน้ำตกติดชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีครับหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมน้ำตกประโอนละออ